ในโลกของเทคโนโลยีทางทหารที่พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง รถถังยังคงเป็นหนึ่งในอาวุธที่สำคัญที่สุดของกองทัพ และหนึ่งในรถถังที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในยุคปัจจุบันก็คือ Iron Vanguards หรือผู้เบิกทางแห่งเหล็กกล้า ซึ่งเป็นรถถังยุทธวิธีหนักที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความเร็ว พลังทำลายล้าง และการป้องกันในระดับสูงสุด การออกแบบเพื่อความอยู่รอดและโจมตี Iron Vanguards ได้รับการออกแบบด้วยแนวคิด รุกก็ได้รับก็ยอด ตัวรถถูกสร้างจากโลหะผสมเกรดพิเศษที่ให้ทั้งความแข็งแรงและน้ำหนักเบาเมื่อเทียบกับรถถังยุคเก่า โครงสร้างภายนอกออกแบบให้สามารถทนต่อแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดและกระสุนเจาะเกราะได้ถึงระดับสูงสุด ตัวป้อมปืนหลักติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 130 มิลลิเมตร แบบอัตโนมัติที่สามารถยิงกระสุนหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงหรือแม้กระทั่งกระสุนต่อต้านอากาศยานในบางรุ่นเสริม ระบบควบคุมการยิงเป็นแบบ AI Assist ที่ช่วยให้ยิงเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ขุมพลังและระบบเคลื่อนที่ Iron Vanguards ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลแบบไฮบริดรุ่นใหม่ที่ให้กำลังมากกว่า 1,500 แรงม้าพร้อมระบบส่งกำลังอัตโนมัติที่มีสมองกลอัจฉริยะควบคุมแรงบิดให้เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายภูเขาหรือเมืองที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและยังสามารถวิ่งลุยน้ำได้ลึกถึง 1.2 เมตร โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยพิเศษ นอกจากนี้ยังสามารถไต่เนินที่มีความชันถึง 60 องศาได้อย่างมั่นคง ระบบป้องกันสุดล้ำ สิ่งที่ทำให้ Iron Vanguards โดดเด่นอีกประการหนึ่งคือระบบป้องกันรอบคัน ซึ่งประกอบไปด้วยเกราะปฏิกิริยาแบบ Active Protection System APS ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธนำวิถีหรือ RPG ได้ก่อนที่จะถึงตัวรถนอกจากนี้ยังมีระบบเกราะซ้อนชั้นหลายระดับ รวมถึงการเคลือบผิวด้วยสารดูดซับคลื่นเรดาร์ เพื่อลดการตรวจจับจากระบบของศัตรู ยังไม่พอระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติสามารถตรวจจับการเล็งจากเลเซอร์หรือเรดาร์ได้ทันที และแจ้งเตือนผู้ควบคุมภายในให้ดำเนินการตอบโต้หรือหลบหลีกได้ทันท่วงที เทคโนโลยีภายในอัจฉริยะ ห้องควบคุมภายใน Iron Vanguards เปรียบได้กับห้องนักบินของเครื่องบินรบ มีหน้าจอ HUD เต็มรูปแบบเชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์รอบคันแบบ 360 องศาทำให้ลูกเรือสามารถเห็นภาพภายนอกได้รอบด้านโดยไม่ต้องโผล่ศีรษะขึ้นมาให้เสี่ยงอันตราย ระบบ AI ภายในสามารถประมวลผลข้อมูลจากสนามรบแบบเรียลไทม์ช่วยในการวิเคราะห์ภัยคุกคามและแนะนำแนวทางตอบโต้ได้อย่างชาญฉลาด นอกจากนี้ยังสามารถทำงานร่วมกับหน่วยรบอื่นๆ ผ่านเครือข่ายข้อมูลกลางได้แบบไร้รอยต่อ ปฏิบัติการในสงครามยุคใหม่ Iron Vanguards ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับยุทธวิธีแบบสงครามผสมผสาน Hybrid Warfare ไม่ว่าจะเป็นการบุกทะลวงแนวป้องกันของศัตรู การควบคุมพื้นที่ในเมืองหรือการตอบโต้การจู่โจมแบบกองโจร รถถังรุ่นนี้สามารถทำงานร่วมกับโดรนบินลาดตระเวน หรือแม้แต่หุ่นยนต์ภาคพื้นดินเพื่อสร้างเครือข่ายโจมตีและป้องกันอย่างชาญฉลาด ในภารกิจทางทหารที่ต้องการความเร็ว การตัดสินใจเฉียบพลันและการอยู่รอดภายใต้สถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา Iron Vanguards คือคำตอบที่ทรงพลัง สรุป พลังเหล็กที่โลกต้องจับตา Iron Vanguards ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดา แต่มันคือตัวแทนของอนาคตแห่งการรบที่เทคโนโลยีและยุทธวิธีผสานกันอย่างลงตัว ด้วยขีดความสามารถระดับแนวหน้าทั้งด้านอาวุธ การป้องกันความเร็ว และการประมวลผลข้อมูลทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในขุมพลังที่สำคัญของกองทัพใด ๆ ที่ได้ครอบครอง ในสนามรบยุคใหม่ที่ศัตรูไม่ใช่แค่ทหารอีกต่อไป แต่รวมถึงภัยคุกคามในโลกไซเบอร์และโดรนบินเหนือฟ้า รถถัง Iron Vanguards คือ เหล็กกล้าแห่งยุคอนาคต ที่พร้อมจะลุยทุกสมรภูมิเพื่อรักษาความมั่นคงของชาติและปกป้องทุกชีวิตที่อยู่ข้างหลังแนวรบ